วัยรุ่นอเมริกันครับขับรถอยู่บนทางหลวง
ครับ
โดนตำรวจส่องเจอความเร็ว134ไมล์ต่อชั่วโมง
ครับ
216 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะครับ
ไล่ตามไปทันทีตามไม่ทันครับ
ครับ
อ้าวแล้วเรื่องนี้จะจบได้ไง
ก็
ผลปรากฏว่าวัยรุ่นอเมริกันคนนั้นครับจอดอยู่ข้างทาง
ครับ
ตำรวจยังไม่แน่ใจเลยใช่ไอ้นี่หรือไม่แต่วัยรุ่นบอกว่าพี่จับผมหน่อยผมเป็นคนขับรถเร็วเอง
อ่าฮะ
อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ
ก็จริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้นนะจริงๆในเนื้อข่าวเราเล่าฟังก่อนนะก็ต้องบอกว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นคือเรื่องครับจากการที่ตำรวจเนี่ยนะก็เหมือนกับประมาณแบบเหมือนซุ่มจับอยู่อะขับรถ
ฮะ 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 ไม่คือตำรวจอเมริกันเส้นทางหลวง
ครับ
มันนั่งอยู่ข้างทางอยู่แล้วนะฮะนั่งอยู่ริมทางหลวงแล้วก็มันจะมีไอ้ที่จับความเร็วอะส่องอยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ กล้องเร็วๆเหมือนปืนเหมือนปืนเงี้ยถือเงี้ยจริง
นั่งกล้องจับส่องอยู่แล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐ Arkansas ชื่อคุณแลนดันชวาบ
ครับ
นะฮะถ้าเป็นน้องของคุณแลนดันจะชื่อแลนดันชแวบ นะฮะ
เราเดาแล้วพี่หลามเราต้องเล่น
แล้วถ้าเป็นน้องคนสุดท้องจะชื่อแลนดันชเวฟซึ่งอันนี้ผสมเครื่องดื่มดีมาก
เห็นไหมต้องลากมาจนถึงชเวฟให้ได้
นะฮะ แลนดันชวาบเนี่ยนั่งอยู่ริมทางหลวงครับ
ครับ
อยู่ดีๆมีรถขับผ่านเข้าไปครับด้วยความรวดเร็ว
ครับ
ไป
แล้วปืนก็จะเด้ง134
รีบทำมือเนี่ย เฮ้ย134เหมือนในหนังเลยกระโดดใส่เกียร์เลยปุ้มปั๊มจุ่ม
อ่าฮะ โยนไอ้ปืนจ่อเลยโยนเข้าเบาะหลังเลยครับ
โยนปืนเฮ้ย ไปงานเข้าพวกเรา
อ่า
ซัดไปเลย ยัดเกียร์แบบว่าใส่เกียร์แบบ
ออกควันท่วมต้องออกควันท่วมออกล้อควันท่วม
ออก แล้วใส่เกียร์แบบด็อกบ็อกเลยคือไม่ยกคันเร่งไม่เหยียบคลัตช์
เดี๋ยวรถตำรวจอเมริกันอะออโต้
อ๋อต่อ นึกว่าสวนเลยสวนแบบไม่เหยียบคลัตช์
ร ถผมการันตีรถตำรวจอเมริกันเนี่ย น่าจะเป็นพวกฟอร์ดพวกอะไรพวกนี้ออโต้แน่นอนฮะ
อ๋อ ผมนึกว่าเขามั่นใจในซิงโคเมตเขายัดเลยปัง
ไม่ฮะ คือออกไปเนี่ยควันท่วมเลยอารมณ์นั้นเลยฮะควันท่วมปุ๊บปื๊ดแล้วไอ้จังหวะควันท่วมเนี่ย
เหยียบ
คือไม่ทันนะเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ยังควันท่วมเลย
แบบสุดตีนหมดปอกลิ้นปีกผีเสื้อตีลังกาสามตลบนะฮะ ไม่เห็นแม้แต่เงา
ครับ
อ้าวแล้วไอ้รถคันเมื่อกี้หายไปไหน
รู้ว่าเป็นรถเก๋งสีดำ
แล้วดูป้ายทะเบียนก็ไม่ทันเพราะอะไรรู้ไหมพอมันเห็นรถไฟตำรวจแวบตามหลังมันปิดไฟ
ๆอ่าฮะ อ่า
<laughs> มันปิดไฟแล้วมันยิงหายไปเลย
ครับ
ยิงหายไปเลยตำรวจขับอยู่ประมาณ4 นาที
ครับ
ขับไหลๆไปงงๆ
ครับ
เอ๊ยยังไงสงสัยจะกินแห้วซะแล้วงานนี้ใช่ไหมฮะขับอยู่ดีๆมีรถจอดอยู่ซ้ายมือ
ครับ ครับ ครับ
เป็นรถ BMW M4 อยู่คันหนึ่ง
ครับ
แล้ววัยรุ่นเจ้าของคนขับรถเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยืนโบกเรียกตำรวจเลย
ครับ
ยืนเรียกตำรวจตำรวจก็นึกในใจว่าเอ๊ะไอ้นี่ไม่น่าใช่ไอ้คนที่ขับเร็วเมื่อกี้นี้
รถเสีย
น่าจะเป็นคนรถเสียต้องการขอความช่วยเหลือ
ครับ
ใช่ไหมฮะตำรวจคุณแลนดันชวาบเนี่ยนะฮะซึ่งน้องเขาชื่ออะไรนะ
ครับ ชเวฟมาอีกแล้ว ผ่านไปเลยครับผ่านพี่หลามผ่านครับ
คุณชวาบเนี่ยเขารีบลงไปถามทันทีสวัสดีครับผมนายตำรวจแลนดอนชวาบครับคุณมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ
ครับ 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 ครับ
เขาก็บอกว่า คุณตำรวจครับเมื่อสักครู่นี้ไล่รถมาคันหนึ่งหรือเปล่าครับ
ครับ
ใช่ครับผมไล่รถคันหนึ่งครับแต่ขับเร็วเกินกำหนดครับ
ครับ
เขาขับเร็วเท่าไหร่ครับ
ครับ
134 ไมล์ต่อชั่วโมงครับคิดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ216กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วบอกแล้วคุณตำรวจจับเขาไม่ทันเหรอครับจับไม่ทันครับมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ครับ
สุดท้ายวัยรุ่นคนนั้นบอกว่าจับผมเถอะครับ
ครับ
จับหนูเถอะ
ทำไมครับ
หนูเป็นคนทำเอง
คืออยากได้หลักฐานโชว์ยืนยันกับเพื่อนว่าเราขับมา216มาแล้ว
<laughs> ผมมาคิดเรื่องนี้เลย
ผมก็แค่นั้นเองคือจะไปการันตีว่ารถผมวิ่งได้216กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือ เรื่องนี้ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ไอ้วัยรุ่นอเมริกาคันนั้นน่ะนะฮะมันขับต่อไปเนี่ยมันก็ถึงบ้านได้โดยที่ไม่มีใครไปไล่มันทัน
อ่าฮะ คือไม่มันบางครั้งเหมือนกับการ
มันอยากได้หลักฐานไปโชว์เพื่อน
เหมือนเวลาเราขับรถแล้วเราอะไรบอกว่าเราวิ่งเร็วสุดเนี่ยไปพูดกับเพื่อนก็บอกโอ้โห ไม่มีหรอกไม่จริงหรอกมีหลักฐานนะนี่คันนี้ของจริงคำว่ามีหลักฐานไหม
มีหลักฐานเปล่า ใช่
นี่หลักฐานเลยฮะแต่มาพร้อมตำรวจคุณชวาบเนี่ยฮะ
นี่ คุณแลนดอนชวาบถึงกับงงอ่ะยืนอึ้งอยู่พักหนึ่งว่าเฮ้ย จับผู้ร้ายมาทั้งชีวิต
ครับ
ไม่เคยมีคนไหนเนี่ยยื่นมอบตัวแบบนี้มาก่อน
อยากได้หลักฐานไง
โอ้ สุดยอดมากนะฮะคุณชวาบยังถึงก็ถามว่าเอ้ยคุณต้องพูดดีๆนะไม่งั้นคุณจะต้องเจอปัญหาใหญ่แน่นอนนะถ้าคุณจะมาพูดซีซัวแบบนี้คือก็ยังไม่แน่ใจไงเดี๋ยวก
ครับ ครับ อ่า
ลัวเป็นกลลวงแล้วเดี๋ยวจับผิดคนไง
อ่า ครับ
พยายามไป ลื้อในรถ BMW M4 คันนั้น
ครับ
ว่าเฮ้ยมีกล้องหน้ารถไหม
จะหาหลักฐานหาหลักฐานเพิ่ม
หาหลักฐานครับว่าถ้ามีกล้องหน้ารถแล้ววิ่งผ่านตรงตำแหน่งที่ตำรวจเนี่ยจอดรถอยู่ริมข้างทาง
จะได้เพดู ครับ จะได้ยืนยันได้อืม
มี <laughs> วัยรุ่นอเมริกาคนนั้นก็บอกว่าก็คุณตำรวจผมก็บอกแล้วผมเป็นคนขับเองนะครับยังต้องหาหลักฐานอะไรอยู่อีกเลยครับช่วยจับผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่า ครับ
งานนี้ก็สมใจนึกบางลำพูทั้งสองฝ่ายนะฮะคือคุณแลนดอนชวาบเนี่ยก็ไม่ต้องกลับบ้านไปกินชเวฟนะฮะ
อ่า แล้วไปหาน้องหาน้อง
เอาไปหาน้อง <laughs> แล้วก็สามารถจับใบออกใบสั่งให้กับวัยรุ่นอเมริกาคันนั้นวัยรุ่นอเมริกาคันนั้นก็สามารถเอาใบสั่งไปโชว์เพื่อนได้
ครับ ครับ อ่า
นะฮะเป็นไง
คุณนะเหมือนประเทศเราพยายามวิ่งผ่านกล้องแล้วก็ได้มีจดหมายส่งไปที่บ้านได้ยืนยันอ๋อเนี่ยผมขับมาแล้ว
ฮะ ได้
<laughs> ความเร็วนี้
ขิง เอามาขิงเพื่อน ตอนนี้คนดูรายการเราเนี่ยเริ่ม
ถามคำแรกเลยฮะถามคำแรกเลยเราได้อะไรจากข่าวนี้
ไม่เขาเริ่มปรึกษากันแล้วเขาบอกเฮ้ยนอกจากพวกมันเนี่ยเล่าข่าวเนี่ยเนื้อข่าวนิดเดียวเนี่ยแล้วเล่าซะยาวๆเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นี่มันสามารถเอาสิ่งที่ไม่เป็นข่าวมาพูดกันแล้วเล่าเป็นวรรคเป็นเวรนี้ได้ด้วยเหรอ
นั่นแหละฮะที่ผมพยายามสรุปให้สั้นๆเลยเมื่อกี้คือเราได้อะไรจากข่าวนี้ คุณผู้ชมจะคิดแวบหนึ่ง
แล้วมันรู้ได้ไงว่าน้องชวาบชื่อชเวฟแล้วมีน้องสุดท้องชื่อชเวฟ
เป็นความสามารถของพี่หลามครับ อ่ะฮะจบข่าวครับผู้ชมครับ
จบไปตั้งนานแล้ว
เท่านี้ครับคือผู้ชมอันเนี้ยไม่มีอะไรครับวันนี้อันเนี้ยมีนิดเดียวครับ
ยังอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ ฮะ
นี่เดียวคือช่วงเนี้ยสัปดาห์เนี้ยท่านผู้ชมดูข่าวมาถึงผมไม่รู้อันนี้ออกวันไหนนะดูผ่านสัปดาห์นี้มาแล้วสงสัยว่าทำไมข่าว F1 ไม่มี
ทำไมเสาร์อาทิตย์ไม่มี F1
ไม่ต้องแปลกใจครับ
ฮะ
ตอนนี้เราหลุดโลกไปแล้วเพราะเราเล่าข่าว F1 จนเขาทำข่าวไม่ทัน
ไม่เขาไม่ได้ทำไม่ทัน
อ่า
คือไอ้เว็บ Flow Racer เนี่ย
อ่า
มันไม่ได้อัปเดตอะไรเลยมา 3 ปีแล้ว
<laughs> ก็นั่นหมดแล้วไงก็
บทความที่มันมีอยู่เนี่ยยังมีนะยังไม่หมดเรายังเอามาไม่หมด
อ่าฮะ อ่า
แต่เท่าที่เราอ่านแล้วเราเข้าใจมีเท่านี้
นั่นแหละ
เรายังไม่มีอะไรมากไปกว่านี้
เราก็เลยออกมาแนวนี้แล้วมาข่าวนี้มาได้เพราะอย่างนั้นละ
ฮะ งั้นเสาร์ที่นี้ก็ไม่มี F1 นะ ดูคุณไลอันชวาบนี่ไปบางๆก่อนแล้วกัน
นะฮะตัวแทนทีมวิลเลียมป่ะวิลเลียม BM
ฮะ ฮะนี่คนดูหลายคนเริ่มมั่นใจละว่ะกูว่านะกูไม่ต้องมีความรู้อะไรกูก็ทำช่อง YouTube ได้ <laughs> กูขอเพียงกูมั่นใจในการเล่าก็พอแล้วใช่แล้วครับคุณคิดถูกแล้วครับ
ครับ